أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลลาห์ครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในรายการตัฟซีรอิบนุกะซีรพี่น้องครับ อย่างที่เคยย้ำกับพี่น้องอยู่เป็นประจำนะครับว่า ผลบุญนะครับในการอ่านอัลกุรอานนี่ถ้าเราอยากจะให้ได้ผลบุญ แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย นะครับ ได้ครบทุกอะไรทุกรูปแบบไม่ใช่ว่าแค่อ่านอย่างเดียวมันต้องอ่านแล้วเข้าใจเข้าใจแล้วนำมาปฏิบัติปฏิบัติแล้วนำไปบอกต่อ นะครับดูเหมือนจะเป็นเรื่องไกลตัวพี่น้องแต่พี่น้องไม่ต้องคิดถึงคนอื่นคนไกลไอ้ตอนบอกต่อเนี่ยเราเอามาปฏิบัติเองให้ได้เราเข้าใจกุรอานให้ได้เอามาปฏิบัติเองให้ได้ ไอ้บอกต่อเนี่ยบอกต่อคนใกล้ๆตัวเรา นะครับคนในครอบครัวเราไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นหลานเป็นภรรยาเป็นสามีนะครับเป็นพ่อเป็นแม่นะครับมีเรื่องอะไรที่เราเห็นว่าเขาทำไม่ถูกไม่ต้องนะครับหรือเขายังไม่รู้นะครับเราก็บอกถึงอะไรถึง คุณค่าหรือการงานต่างๆนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาระบุไว้ในอัลกุรอาน นะครับนั่นแหละเราจะได้ครบเลยพี่น้องเราจะได้เริ่มตั้งแต่อะไรผลบุญของการอ่านอัลกุรอานหนึ่งอักษรสิบความดีผลบุญของการอะไรการพินิจพิจารณาอัลกุรอาน นะครับความทำความเข้าใจตรงนี้แหละถ้าเราไม่เรียนตัฟซีรเราจะไม่เข้าใจ นะครับเสร็จแล้วเมื่อเข้าใจแล้วว่าอัลลอฮ์ใช้อะไรอัลลอฮ์ห้ามอะไรก็เอาตรงนั้นแหละมาปฏิบัติกับชีวิตเราอะไรที่อัลลอฮ์ห้ามเราก็อย่าทำเราก็ออกห่างอะไรที่อะไรที่อัลลอฮ์ใช้เราก็พยายามทำให้ครบถ้วนจนสุดความสามารถของเราทำให้มันดีที่สุดปราณีตที่สุดนะครับแล้วก็ครบถ้วนที่สุดเสร็จแล้วหลังจากนั้นเมื่อเราทำได้แล้วครบถ้วนแล้วนะครับละเว้นจากสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงห้ามได้แล้วหน้าที่ของเราคือตักเตือนคนอื่นบอกคนอื่นต่อนะครับว่าอัลลอฮ์ทรงใช้อย่างนี้นะอัลลอฮ์ห้ามไม่ให้ทำอย่างนี้นะนะครับและนั่นแหละทั้งหมดคือผลบุญของเราที่เราจะอะไรสะสมไว้ในบัญชีของเรานะครับเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเมื่อในวันกิยามะห์นะครับวันที่เราต้องไปยืนต่อหน้าพระองค์นั้นมาถึงนะครับเราจะได้อะไรชื่นชมยินดีกับผลงานของเราที่เราทำไว้ในโลกดุนยานี้นะครับแค่เรื่องง่ายๆในการทำความเข้าใจอัลกุรอานคือแค่เปิดใจที่จะเรียนที่จะรู้นะครับไม่ใช่ว่าวันๆดูแต่เรื่องไร้สาระนะครับทั้งมือถือทั้งโทรทัศน์ทั้งอะไรต่ออะไรที่เรา จะหามาได้นะครับแต่เราปล่อยปละละเลยอัลกุรอานซึ่งเป็นอะไรเป็นบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับก็ฝากกับพี่น้องไว้นะครับอ้าวกลับมาดูตัฟซีรของเราพี่น้องครับตัฟซีรเรานี้ตอนนี้เราอยู่ในที่อายะที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสิบเอ็ดของซูเราะตุลบะเกาะเราะห์นะครับอ้าวอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมวะกาลูลันยัดคุลัลญันนะตะอิลลามันกานะฮูดันเอานะซอรอและพวกเขา นะอัลลอฮ์เล่าถึงไงถึงพฤติกรรม หรือความเชื่อ นะครับของพวกอะไรพวกยะฮูดและนะซอรอพวกชาวอะห์ลุลกิตาบวะกอลูพวกเขากล่าวว่าลันยะดคุลัลญันนะพวกเขาอ้างว่า ว่าอะไรไม่มีทางใช้คำว่าลันเลยนะลัน ลันลันลันในภาษาอาหรับนี่แปลว่าอะไรไม่มีทางเกิดขึ้น ไม่มีทางเป็นไปได้ลันยะดคุลัลญันนะ ไม่มีทางได้เข้าสวรรค์ อิลลามันกานะฮูดันยกเว้นคนที่เป็นยะฮูดเท่านั้น นะยะฮูดก็จะอ้างว่าเฉพาะยะฮูดเท่านั้นที่จะได้เข้าสวรรค์ส่วนนาซอรอล่ะนาซอรอเองก็อ้างว่าอะไรนาซอรอเท่านั้นแหละที่จะได้เข้าสวรรค์ นะติลกาอามานียูฮุม นะครับ นะติลกะอามานียูฮุมอัลลอฮ์บอกว่านั่นคืออะไรนั่นคือความหวังของพวกเขาคือหวังว่าจะได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ แล้วก็หวังว่าอะไรกลุ่มของตัวเองเท่านั้นแหละจะจะเป็นกลุ่มเดียวที่ได้เข้าสวรรค์ นะครับนะ กุลฮาตูบุรฮานะกุมอินกุนตุมซอดิกีนอัลลอฮ์บอกกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอะไรจงบอกกับพวกเขาไปกุล ฮาตูเอามาให้ดูหน่อยสิพวกเจ้า นะครับไอ้ที่ว่ายะฮูดเท่านั้นจะได้เข้าสวรรค์นะซอรอเท่านั้นจะได้เข้าสวรรค์น่ะเอาอะไรเอามาให้ดูหน่อยฮาตูเอาอะไรมาให้ดูบุรฮานะกุม นะบุรฮานคืออะไร หลักฐาน นะกุลฮาตูบุรฮานะกุมอิงกุนตุมซอดิกีนหากว่าพวกเจ้าทั้งหลายนั้นเป็นผู้ที่พูดความจริง นะถ้าถ้ามันเป็นเรื่องจริงน่ะอย่างที่อ้างว่าอะไรยะฮูดเท่านั้นจะได้เข้าสวรรค์นะซอรอเท่านั้นจะได้เข้าสวรรค์อัลลอฮ์สั่งนบีเลยไปบอกกับพวกนั้นสิว่าเอาหลักฐานมาให้ดูหน่อย ว่าที่ว่าอะไรว่าพวกยะฮูดกับนะซอรอจะได้เข้าสวรรค์เนี่ยนะหลักฐานมันอยู่ที่ไหนอ้าวมาดูคำอธิบายพี่น้องนะครับท่านอิหม่ามอิบนุกะซีรบอกว่ายุบัยยินุตะอาลาอิกรอริลยะฮูอิกรอรัลยะฮูดวันนะซอรอบิมาฮุมฟีฮิม นะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้อธิบายเพราะว่าพี่น้องอย่าลืมนะครับว่าอายะห์อัลกุรอานเนี่ยถูกประทานลงมาให้มุสลิม และบอกให้มุสลิมรู้ถึงอะไรถึงความเชื่อถึงพฤติกรรมของพวกยะฮูดและก็นะซอรอบอกว่าอะไรอัลลอฮ์นั้นทรงอธิบายนะครับความหลอกลวง ของพวกอะไรพวกยะฮูดและกะนะซอรอและนี่มันเป็นอะไรเป็นความเชื่อของพวกเขา นะครับพวกเขาเชื่ออย่างนี้จริงๆนะครับปัจจุบันนี้ยังเป็นอยู่ไหมก็ยังเป็นอยู่ไอ้ที่หนักกว่านั้นยะฮูดเองก็บอกว่าอะไรเฉพาะยะฮูดเท่านั้นแหละที่เป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์ นะถ้าส่วนคนที่ไม่ใช่ยะฮูดก็ถือว่าเป็นมนุษย์ที่ไม่สมบูรณ์อยู่ นะหรือหนักกว่านั้นก็คืออะไรบอกว่าไอ้ที่เหลือเนี่ยถ้าไม่ใช่ยะฮูดก็ไม่ใช่มนุษย์ เขาถึงไงเขาถึงปฏิบัติต่อนะต่อต่อชาวปาเลสไตน์เขาไม่ได้เลือกสนใจนะว่าจะเป็นมุสลิมเป็นคริสเตียนเพราะปาเลสไตน์เนี่ยมีทั้งมุสลิมแล้วก็คริสเตียน นะครับพี่น้องอย่าเข้าใจว่าปาเลสไตน์เอ่ยชื่อปาเลสไตน์เนี่ยมันจะมีแต่มุสลิมอย่างเดียวไม่ใช่มีคริสเตียนปนอยู่ด้วยแต่ทั้งหมดนั่นแหละยะฮูดปฏิบัติกับคนเหล่านั้นเหมือนกับเขาไม่ใช่คน นะเหมือนกับอะไรปาเลสไตน์ชาวปาเลสไตน์เนี่ยไม่ใช่มนุษย์ นะเพราะว่าชาวยะฮูดเองมีความเชื่อว่าพวกเขาเท่านั้นแหละที่เป็นอะไรเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แล้วเชื้อสายของเขาเท่านั้นแหละ นะครับ นะเพราะฉะนั้นไงอัลลอฮ์บอกว่าอะไรพวกยะฮูดนะซอรอนั้นมีความเชื่ออย่างนี้จริงๆไฮซุอิดาอัตกุลลุตออีฟาตินมินัลยะฮูดวันนะซอรอโดยที่ ทั้งสองกลุ่มนี้เลยทั้งยะฮูดและก็ทั้งนะซอรอและไม่ว่าจะมีกลุ่มย่อยอีกกี่กลุ่ม นะครับบอกว่าอะไรพวกนี้จะอ้างอ้างว่าอะไรบอกว่าไม่มีใครได้เข้าสวรรค์หรอก ยกเว้นมังกานะอาลามิลละติฮายกเว้นอะไรเฉพาะคนที่อะไรเป็น ผู้มีความเชื่อเดียวกันกับพวกเขาเท่านั้นคือยะฮูดก็อ้างว่ายะฮูดเท่านั้นจะได้เข้าสวรรค์ นาซอรอก็บอกว่าอะไรนาซอรอเท่านั้นแหละจะได้เข้าสวรรค์กะมาอัคบารัลลอฮุอันฮุม ฟีซูเราะติลมาอิดะติ อันนะฮุมกอลูเหมือนกับที่อายะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเล่าเรื่องของพวกเขาไว้อีกที่หนึ่งในกุรอานก็คือในซูเราะตุลมาอิดะห์ นะครับบอกว่าอะไร คำอ้างของพวกเขากอลูนะฮนุอับนาอุลลอฮิวะอะฮิบบาอูนะนี่อ้างหนักกว่านั้นอีกในซูเราะตุลบะเกาะเราะห์นี่แค่อ้างว่าอะไร เฉพาะยะฮูดกับนาซอรอนะยะฮูดก็บอกเฉพาะยะฮูดเท่านั้นแหละที่จะได้เข้าสวรรค์นาซอรอก็บอกว่าเฉพาะนาซอรอเท่านั้นแหละจะได้เข้าสวรรค์ นะครับแต่ในซูเราะตุลมาอิดะห์เนี่ยพวกนี้บอกหนักกว่านั้นอีกบอกว่าอะไรนะฮนุอับนาอุลลอฮ์ นะครับพวกเราเนี่ยเป็นลูกของอัลลอฮ์ อ่านะพวกเราเป็นอะไรเป็นลูกของอัลลอฮ์ วะฮิบบาอูแล้วก็เป็นที่รักของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับฟะอักซะบะฮุมุลลอฮุตะอาลาดังนั้นอัลลอฮ์จึงไงบอกให้รู้ว่าพวกเนี้ยมันโกหก นะเพราะว่าเขาอ้างว่าอัลลอฮ์เขาอ้างว่าพวกเขาเป็นลูกอัลลอฮ์เขาอ้างว่าพวกเขาเป็นที่รักของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์โต้ตอบเองเลยอัลลอฮ์บอกว่าอะไรฟะอักซะบะฮุมุลลอฮุตะอาลาบิมาอัคบะรอฮุม นะอัลลอฮ์ก็บอกว่าพวกเขาเนี่ยโกหก นะแฉว่าพวกเขาไอ้ความโกหกของพวกเขาเนี่ยนะครับแล้วก็บอกพวกเขาว่าอะไรอันนะฮู มุอัซซิบุฮุมบิซุนูบิฮิมบอกว่าอัลลอฮ์นี่แหละจะเป็นผู้ลงโทษพวกเขากับความเกี่ยวอะไรอันเนื่องมาจากความผิดของพวกเขา ถ้าเป็นลูกของอัลลอฮ์เราจะลงโทษไหมล่ะ ถ้าเป็นเป็นที่รักของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ก็จะต้องไม่ลงโทษพวกเขา แต่เพราะว่าพวกเขานี่โกหก แอบอ้างเอาอัลลอฮ์มาอ้างอ้างไปต่างๆนานาอ้างว่าอัลลอฮ์ทรงมีลูกอ้างว่าอัลลอฮ์ทรงรักพวกเขานะครับสุดท้ายแล้วอัลลอฮ์ก็บอกว่าอัลลอฮ์จะลงโทษพวกเขาถ้าลงโทษนี่ไม่ใช่คนรักกันแล้ว นะถ้ารักกันจะต้องอะไรจะต้องไม่ลงโทษสิจะต้องให้อภัยสินะครับแต่อันนี้อัลลอฮ์บอกไอ้ที่อ้างนี่แหละจะอะไรจะลงโทษ นะครับ วะลาวกานูกะมาอิดดาอู ละมากานัลอัมรุกะซาลิกนะครับอิหม่ามอิบนุกะซีรบอกว่าถ้าเรื่องราวมันเป็นจริงอย่างที่เขาพูดก็คือเป็นลูกอัลลอฮ์จริงๆเป็นบุคคลที่อัลลอฮ์ทรงรักจริงๆนะครับเขาก็จะไม่ต้องไม่โดนลงโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับเหมือนกับอะไรเหมือนเช่นเดียวกับที่เคย นะได้ได้มีนำเสนอก่อนหน้านี้มาแล้วที่อะไรพวกยะฮูดเนี่ย นะครับและนาซอรอเนี่ย อ้าง บอกว่าอะไรลันตะมัสซะฮุมุนนารพวกเขาเนี่ยถ้าจะตกนรกก็ตกไม่นานหรอกนะอิลลาอายามัมมะดูดาตมันไม่กี่วันหรอกถ้าจะต้องทำผิดถึงกระทั่งอะไรอัลลอฮ์ทรงลงโทษในนรกเนี่ยพวกเขาอยู่ในนรกไม่นานหรอกนี่ก็คือคำอ้างเขาพี่น้องเห็นไหมมันค่อยๆลดลำดับมาเรื่อยๆนะมันเปลี่ยนไปเรื่อยมันไม่อยู่กับที่ ทีแรกบอกว่าอะไร ไม่ได้เข้าสวรรค์หรอกถ้าเป็นยะฮูดเอ้ยนอกจากยะฮูดนะหรือนาซอรอไม่ได้เข้าสวรรค์คือบอกว่าอะไรอัลลอฮ์เนี่ยสร้างสวรรค์ไว้ให้เฉพาะพวกยะฮูดนาซอรอก็อ้างว่าอะไรอัลลอฮ์นี่มีสวรรค์ไว้ให้กับพวกนาซอรอเท่านั้น นะเสร็จแล้วอีกอ้างหนึ่งอ้างคนละครั้งคนละต่างกรรมต่างวาระกันอีกทีก็มาอ้างว่าอะไรเป็นที่รักของอัลลอฮ์ อีกทีก็มาอ้างว่าเป็นเป็นลูกของอัลลอฮ์ นะครับสุดสุดท้ายแล้ว นะ ก็ไปอ้างว่าอะไรถ้าจะตกนรกก็ตกไม่นานหรอกพี่น้องเห็นไหมล่ะว่าไอ้อะไรล่ะทีแรกอ้างว่าเป็นลูก สักแป๊บเดียวมาบอกว่าถ้าตกนรกก็ตกไม่นานแล้วไหนล่ะบอกว่าอะไร บอกว่าเป็นที่รักของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วจะลงนรกได้ยังไงแล้วก็มาอ้างว่าถ้าตกนรกก็ตกไม่นานหรอกนะ ลันตะมัสซะฮุมุนนารอิลลาอายามัมมะดูดะซุมมะยันตะกิลูนะอิลัลญันนะห์หลังจากนั้นนะลงนรกไปไม่กี่วันก็จะได้อะไรได้เข้าไปอยู่ในสวรรค์แล้ว นะครับอัลลอฮ์ก็ทรงอะไรทรงโต้ตอบพวกเขา นะครับเพราะฉะนั้นในอายะนี้นะครับอัลลอฮ์ก็ทรงอะไรโต้ตอบพวกเขาบอกว่าไอ้ที่อ้างมาเนี่ยมันอะไรมันเป็นเรื่องไม่มีถามว่าเอาอะไรมาอ้าง นะเอาหลักฐานมาให้ดูหน่อยสิสั่งบอกให้นบีมาบอกกับพวกเขาว่าอะไรไหนไปหาหลักฐานมาสิที่ว่าอะไรที่ว่าอัลลอฮ์จะให้พวกยะฮูดกับนาซอรอเนี่ยเข้าสวรรค์เท่านั้นเนี่ยไปหาหลักฐานมาให้ดูหน่อย นะหลังจากนั้นอัลลอฮ์ก็บอกว่าอะไรฟากอ ฟากอละทิลกาอามานียุฮุม นะอามานีแปลว่าอะไรตามันเนาฮาอะลัลลอฮิบิกอยริฮัก เป็นเรื่องที่พวกเขาหวังในสิ่งที่พวกเขาไม่มีสิทธิ์จะได้ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะก็คืออะไรจริงๆแล้วพวกเขาเนี่ยไม่มีใครมาสัญญาอัลลอฮ์ไม่เคยสัญญาอะไรกับพวกเขาเลยแต่พวกเขาแอบอ้างกล่าวอ้างแล้วก็หวังว่าจะได้สิ่งที่เขาอยากจะได้นี้ นะครับ นะ วะกะซาลิกะกอดะวะกะซาลิกะกอละกอตาดะวะรอบีอะ รอบีอะอิบนุอานัสซุมมะกอละกุลหลังจากนั้นนะครับท่านอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บอกให้ท่านนบีบอกว่าอะไรกุลยามุฮัมมัดฮาตูบุรฮานะกุมไปเอาหลักฐานมาหน่อยสินะไปเอาหลักฐานมาสิพี่น้องครับนะ เวลาของเราหมดลงแล้วแต่อายะนี้ยังยังมีเรื่องให้อธิบายมีเรื่องให้พูดคุยนะครับแล้วก็สิ่งที่ท่านอิหม่ามอิบนุกะซีรอธิบายไว้อีกมากมายอินชาอัลลอฮ์นะครับเราจะมาอ่านกันต่อมาทำความเข้าใจกันต่อในตอนต่อไปสำหรับวันนี้จากลากันโดยเวลาเพียงเท่านี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.